นะครับ
พี่ต๋องนี่ช่องอะไรลืมละ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มิตรรักแฟนชมครับ ขณะนี้มาที่ ผามออีแดงนะครับ ข้างล่างนี่ลานกลางเต็นท์นะครับ มาเจอกับลุงต๋อง79 นะครับ
ครับผม
ลุงต๋องมาคนเดียวเหรอครับ
ลุงต๋องมาคนเดียวครับผมก็คือวันนี้เห็นว่ามีฝนดาวตกก็เลยลองมาเปลี่ยนบรรยากาศชมฝนดาวตกแถวผาหมออีแดงแล้วตอนเช้าก็จะไปดูหมอกขึ้นนะครับผม
ครับผมลุงต๋องช่อง
พระอาทิตย์ขึ้น
YouTube ชื่อช่องอะไรนะฮะลุงต๋อง
พระอาทิตย์ขึ้น ช่องลุงต๋อง79
ลุงต๋อง79นะครับ
พาวิ่งกินเที่ยวนะครับผม
ชอบวิ่งด้วยใช่ไหมลุงต๋อง
ครับผม
อ๋อเนี่ย เดี๋ยวดูให้ดูที่หลับที่นอนลุงต๋องคืนนี้นะครับ
ง่ายๆครับง่ายๆครับผม
นี่ คนเดียวเลยนี่นะครับ
คนเดียวครับผมข้าง ในไม่มีใครครับข้างในไม่มีใคร
Home Alone
ไม่มีใครนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ในการกางเต็นท์ครั้งนี้
อุปกรณ์ก็ง่ายๆครับมีที่นอนผ้าห่มง่ายๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศยังไม่หนาวก็เลยยังไม่ได้
ที่นอนผ้าห่ม
save อะไรเยอะครับผม
ครับที่นอนผ้าห่มกระติกนั้นมีอะไรฮะมีเบียร์
กระติกนั้นมีน้ำแข็งครับผม
<laughs> มีน้ำแข็งนะครับ
แล้วก็มีอะไรแก้คอแห้งเฉยๆครับ
อาหารเย็นอะไรเงี้ยลุงต๋องทานอะไรครับ
อะไรนะครับ
อาหารเย็น
อาหารเย็นได้ขนมขบเคี้ยวครับผมแต่รองท้องลูกชิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ขนมขบเคี้ยวนะอ๋อ
บรรยากาศดีครับได้มีน้ำมีภูเขา
ใช่มีนะ
ตามคอนเซปต์เลยครับผมเนี่ยข้างบนมีดาวอีกโอ้โห
เรือจันทร์
โอ้
ก็ถ้ามาตรงนี้แนะนำให้มาวันเพ็ญ คืนวันเพ็ญ
อ๋อครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
แล้วน้ำจะส่อง
ฮะ
จะได้คือมันเป็น
ก็เป็นการเที่ยวแบบ360องศา
<laughs>
ดูพระอาทิตย์ตก
เสร็จแล้ว
พระจันทร์ขึ้น
เสร็จแล้ว
แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้น
<laughs> 360 องศาเลยนะครับ
สุดยอด 360 องศาเลยนะครับผม
360 ใช่ คือต้องมาวันเพ็ญอ่ะมันจะขึ้นตรงนี้เลยพระจันทร์กลมๆอย่างนี้เลย
เนี่ยจุดกางเต็นท์เขาเรียกอะไรนะพี่เต่าตรงนี้
ครับผม
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะสถาน
ตรง สำนักงานข้างล่างด่าน
อ๋อข้างล่างทางขึ้นเลยมีด่านนะก็ติดต่อจะมีบ้านพักมีจุดกางเต็นท์นะครับ
จะ ได้มีบ้านพักหลังละ400-500 500
แต่วันนี้ท้องฟ้าสวยมากนี่ ลุงเต่ากับลุงต๋อง
โอ้โหจะลืมต่อเต่าเหมือนกัน
ยืนคู่กันนะครับ
คิดว่าคืนนี้ต้องได้ดูดาวตกเพราะนั้นเราไม่ต้องลงไปข้างล่างดูมันตรงนี้เลย
ครับผมยังไง ใครๆที่ชอบการเดินทางนะครับชอบดูการกางเต็นท์วิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยติดตามลุงต๋อง79ด้วยนะครับ ฝากลุงต๋องด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ